เฮ้ยมันอยู่ที่ใจ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมเกี่ยวกับศิลปะอีกหนึ่งแขนงนะครับซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่โบราณเรียกว่ามวยไทยโบราณนั่นเองนะครับมวยไทยเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับก็มีหลายสายหลายแขนงนะครับแต่ว่าที่สืบค้นได้ก็จะมี4สายหลักนะครับมี มวยลพบุรี มวยไชยา มวยโคราชและมวยท่าเสา สำหรับมวยลพบุรีเนี่ยเป็นมวยที่มีความดั้งเดิมเก่าแก่นะครับมานานมากซึ่งสืบค้นมาได้เนี่ย ว่า มวยเนี่ยเป็นมวยที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ยนานที่สุดสำหรับ EP นี้พี่มีก็จะมาเจาะลึกมวยลพบุรีนะครับว่ามวยลพบุรีเนี่ยที่สืบค้นกันได้ณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด ไม้มวยลพบุรีมี 20 ท่านั่นเองแล้วก็แต่ละท่าเนี่ยมีชื่อว่าอะไรท่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ใช้ยังไงใช้แบบไหนศิลปะของมวยลพบุรีเอกลักษณ์อัตลักษณ์มวยลพบุรีมีอะไร และนำมวยลพบุรีเนี่ยมาใช้กับกองทัพยังไงซึ่งพี่มิกก็ต้องบอกกันว่าเป็นครูมวยสายลพบุรีชั้นมงคลครูนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นครูสอนศิลปะต่อสู้ให้กับในกองพันของตัวเองด้วยพี่มิกก็จะแนะนำโดยละเอียดว่ามวยลพบุรีเนี่ยเรามีความเป็นมายังไงสำหรับมวยลพบุรีเนี่ยมีความเป็นมาเป็นมวยของสายภาคกลางเป็นมวยที่มีความเก่าแก่ดั้งเดิมมานานมากซึ่งมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับมวยลพบุรีนะครับมีเอกลักษณ์ดังนี้นะครับ 1. มีการจุดมวยเรียกว่าพระกาฬเปิดโลก เป็นลักษณะการหันหลังหมัดเข้าหาศัตรูหน้าต่ำหลังสูงยืนฐานคู่หรือเรียกว่ายืนเหลี่ยมหนานั่นเองแทบจะเป็นสองขุมเลยลักษณะนี้จะทำให้เราเคลื่อนที่รวดเร็วว่องไว ไม้มวยลพบุรีทั้ง 20 ท่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ยอขอพระสุเมนเป็นท่าที่เปิดหมัดคู่ต่อสู้โดยใช้หมัดหน้าและใช้หมัดงัดต่อยบริเวณปลายคางคู่ต่อสู้นั่นเอง มอนยันหลักเป็นลักษณะการป้องกันอาวุธหมัดหรือการชิงทำจระเข้ฟาดหางเป็นลักษณะการแก้ไขท่าที่เราเตะพลาดและใช้ขาหลังในการเตะคู่ต่อสู้ท่าหักงวงไอยราเป็นท่าสลายแรงคู่ต่อสู้โดยการคว้าขาคู่ต่อสู้และสับบริเวณที่ต้นแรง ท่าวิรุฬหกกับเป็นท่าที่ใช้ลักษณะการถีบดักชิงทำหรือการสกัดการเตะของผู้ต่อสู้โดยการถีบหน้าขาถีบกลับไปเองเรียกว่าวิรุฬหกกับต่อไปท่าดับชวาลาเป็นท่าที่ใช้สำหรับการต่อยบริเวณเบ้าตาของผู้ต่อสู้ทำให้ผู้ต่อสู้เนี่ยเสียการมองเห็นชวาลามาจากตะเกียงโดยคนโบราณเนี่ยใช้คำนี้นะครับเปรียบเสมือนการดับตะเกียงของผู้ต่อสู้นั่นเองต่อไปท่าขุนยักษ์จับลิงท่าขุนยักษ์จับลิงเป็นท่าป้องกันลักษณะป้องกันท่าเตะท่าหมัดและก็ท่าศอกโดยมีการโต้กลับได้ด้วยหักคอเอราวัณ เป็นท่าที่เป็นการโน้มคอคู่ต่อสู้มาแทงเข่าลักษณะการแทงเข่าบริเวณชายโครงหรือลูกกระเดือกของคู่ต่อสู้ ท่าเอราวัณเสยงาเป็นการใช้ลักษณะการใช้หมัดหน้าต่อยบริเวณช่วงหน้าท้องนะครับลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้ท่าขุนยักษ์พานางเป็นท่าลักษณะการทุ่มคู่ต่อสู้โดยมาจากการ ชิงทำคู่ต่อสู้ก่อน ท่าพระรามนาวสอนเป็นลักษณะการใช้มือหน้าเปิดกาดคู่ต่อสู้และใช้หมัดยัดไปที่บริเวณปลายคางหรือลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้ ท่าไกสอนข้ามห้วยเป็นลักษณะการหลบออกจากการเตะของคู่ต่อสู้และถีบย้อนกลับมาช่วงหัวเข่าหรือต้นขาของคู่ต่อสู้นั่นเอง ท่ากวางเหลียวหลังเป็นลักษณะการเตะพลาดและแก้ไขการเตะโดยการถีบกลับมานะครับท่าหิรันม้วนแผ่นดิน ลักษณะของมวยลพบุรีเนี่ยท่าหิรันม้วนแผ่นดินจะเป็นการ ใช้นะครับศอกหรือใช้ ต้นแขนนะครับฟันบริเวณช่วงหัวไหล่ของคู่ต่อสู้และใช้ศอกกลับนะครับ เข้าไปบริเวณปลายคางหรือทัดมาลาของคู่ต่อสู้นั่นเอง ท่า หนุมานถวายแหวนเป็นลักษณะท่านะครับหลบหลีกจากคู่ต่อสู้และใช้หมัดคู่ในการย่อเข้าชกบริเวณปลายคางท่านี้สามารถเพิ่มแรงได้โดย จับจังหวะคู่ต่อสู้ที่คู่ต่อสู้โจมตีเข้ามาแล้วเรานะครับย่อตัวแล้วชกขึ้นไปเรียกว่าการคูณแรงนั่นเองนะครับการประสานงานหรือการยัดแรงเข้าไปท่า หนุมานแบกฟอง ลักษณะท่านี้นะครับเป็นการเปิดการ์ดคู่ต่อสู้แล้วแทงเข่ายัดไปบริเวณช่วงชายโครงของคู่ต่อสู้ หรือลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้นะครับหรือใช้การถีบเพื่อให้ผู้ต่อสู้เสียหลัก แล้วเข้าชิงทำโดยการเปิดการ์ดแล้วแทงเข่ายัดเข้าไปนะท่าลิงผิวเป็นลักษณะเด่นของมวยลพบุรี คือการย่อหลบคู่ต่อสู้และกระโดดเข่าลอยนะครับแทงบริเวณช่วงหลังคู่ต่อสู้ โดยใช้แทงเข้าไปในปอดม้าม หรือช่วงต้นคอของคู่ต่อสู้ก็ได้ ท่าพระรามเดินดง ท่านี้นะครับเป็นท่าที่ใช้ยาก แต่ถ้าเราฝึกฝนนะครับ จนเกิดความชำนาญก็จะใช้มีพละกำลังและความโจมตีที่รุนแรงมาก เป็นลักษณะการนะครับถีบดักให้ผู้ต่อสู้เสียหลักและใช้การนะครับเหยียบที่บริเวณต้นขาของผู้ต่อสู้ และใช้เข่าลอยแทงบริเวณปลายคางของผู้ต่อสู้นั่นเอง ท่าปิดปกชกด้วยศอก เป็นการใช้ศอกป้องกันอาวุธของผู้ต่อสู้ และใช้ศอกในการโจมตี ท่านี้นะครับเป็นท่าที่พี่มิกชอบใช้มากที่สุด เพราะใช้จากทางทหารต่อยอดเป็นท่าทุ่มทับจับหักได้ ต่อไปนะครับท่า นาคขนดหาง เป็นท่านะครับเตะเกาะบริเวณปลายคางของผู้ต่อสู้ทำให้ผู้ต่อสู้นี่ครับเสียหลักและโจมตีบริเวณช่วงทัดมาลาหรือช่วงคอนั่นเอง ท่านี้ถ้าเราฝึกฝนจนได้เกิดความชำนาญเนี่ยสามารถทำให้สลบได้ในแค่เตะแค่เพียงแค่ครั้งเดียว EP นี้ไปก่อนสำหรับนะครับใครที่อยากได้ศิลปะต่อสู้หรือติดตามเกรีวิวนะได้คำคมดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อไปก็จะมีการแนะนำการท่องเที่ยวแบบเชิง adventure และการอนุรักษ์ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ป่าเขาส่วนรวมทั้งการเอาตัวรอดในป่ายังไง อย่าลืมติดตามพี่มิกนะครับ แล้วก็ศิลปะต่อสู้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่มวยเท่านั้น พี่มิกจะสอนการใช้มีดใช้อาวุธเงียบต่างๆ นานารวมทั้ง ศิลปะการเอาตัวรอดนะครับ เมื่ออยู่ในยามคับขันด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามพี่มิกนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ มันอยู่ที่ใจ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with.